สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์ หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง นะครับ สามารถดูทบทวนได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่า Pongpuai ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ PONG ป้อง PUAI ป่วย ก็สามารถดูละในเนื้อหาที่ น่าสนใจ นะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 25 กันยายน 2565 2565 ถูกแล้วนะครับ ผมจำปีวันเดือนปีไม่ได้เลย ก็ผ่าน อายุผมนะ ก็ 75 ผ่าน ไม่ใช่สิ 76 ผ่านนะ ก็จะเป็น 77 ละ นะ คือเกิด 2489 ไง 2489 อันนี้ 2565 ใช่ไหม 2489 เนาะ 89 ก็ มาถึงก็ตอนนี้ก็ 76 ย่างเข้า 77 ละ อายุก็มากขึ้นเรื่อยๆ ก็อยู่ ในวัยที่ ต้องระวังเรื่องสุขภาพ คือ 608 มีเรื่องหนึ่งซึ่งแก้ไขไม่ได้ คือเรื่องอายุที่มันเพิ่มขึ้น ความอ่อนแอมันลดลง หมายความอ่อนแอต้องเพิ่มขึ้น วันนี้พูดผิดผิดถูกถูก พูดบวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ ก็ฟังแล้วค่อยๆค่อยๆตามกันไปดู ที่ผมพูดถึงวันที่ก็คือเมื่อวานเนี่ยวันที่ 25 กันยายน 2565 เป็นวันเภสัชกรโลก <laughs> เป็นวันเภสัชกรโลก แล้วก็ของเราเภสัชกรไทยก็รวมกันจัด เมื่อวานนี้ก็ไปร่วม คือร่วมไปฟังนะครับ ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรหรอกร่วมไปฟังดูว่า ปัญหาต่างๆของเภสัชกรตั้งแต่มีคณะเภสัชมามัน ถูกแก้ไขอะไรไปไหมมันไม่ถูกแก้ไขแล้วครับ แต่ว่ามัน เจริญก้าวหน้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นตามยุคตามสมัย แต่การขายยาอยู่หน้าร้านอยู่โยง สู้คู่แข่งของเภสัชกรสมัยนั้นเขาเรียกหมอตี นะครับ ก็มาถึง สมัยเนี้ยครับ ขนาดมีคลิป เกี่ยวกับการ ไปใช้บริการของเภสัชกร ก็มาถึงอย่างนี้ครับมาถึงตรงเนี้ยมาถึงสมัยเนี้ย ผมนั่งดูคลิปด้วยความตกใจของผมเหมือนกัน นะ ก็เอาพอให้ดูว่าเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานะ ก็ดูกันเถอะ คือการซื้อยาซื้อหายาถ้าได้ปรึกษากับเภสัชกรก็ปลอดภัยมากขึ้นนะ ทำไมอย่างนั้นก็ มีปัญหา ปัญหาเดียวกันในที่สัมมนานะ ก็ปรากฏว่า หลังๆนี้วิทยากรเนี่ยเป็นนายแพทย์ลดลงนะครับ คือสมัยก่อนตั้งแต่สมัยผมอยู่ในแวดวงเนี่ย ผู้บรรยาย ความรู้ เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยส่วนมากใช้เป็นหมอทั้งนั้นเลยครับ พอหมอมาอบรมเภสัชกรให้จ่ายยาเนี่ย บางทีคนไม่นึกนะมันแม่งๆอยู่นะ คือเภสัชกรเนี่ย ในยะที่ตั้งคณะเภสัชขึ้นมาเนี่ย มันเป็น ลักษณะเป็น drug consultant เป็นผู้ปรึกษาเรื่องยา ต้องหมอนะปรึกษาเภสัชว่า หมอพบว่าผู้ป่วยรายเนี้ย จะต้องใช้ยาอย่างนี้อย่างนี้ เภสัชกรคิดว่าอย่างไง ทำไมต้องคิดว่าอย่างไง ก็คือยาที่คุณหมอจ่ายมา 4-5 ตัวนะครับ มันมีขัดกันตรงไหนไหม มันต่อต้านฤทธิ์กันตรงไหนไหม หรือมันเสริมฤทธิ์จนต้องลดขนาดยาลงไหมอย่างนี้ครับแต่กลายเป็นว่า เราฟัง คุณหมอเนี่ย มาบอกคุณเภสัชกรว่าเฮ้ย ผมอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล้วถ้าใคร เรียกว่า เป็นเภสัชกรแบบเภสัชกร คืออะไรครับ คือ รู้เรื่องวิชา ฤทธิ์ของยา pharmacology อย่างมากๆเนี่ย บางทีจับได้นะครับ ว่าอาจารย์หมอไม่รู้ตรงนี้ อาจารย์หมอไม่รู้ตรงนี้ แล้ว คุณเภสัชกรก็รับไอ้ตรงนี้ไปแล้วไม่ได้เอา pharmaco ไปจับ อันตรายก็จะเกิดกับ คนไข้เป็นอันมาก <coughs> เช่น สมัยใหม่เอี่ยมเลยนะครับเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์นี่แหละ เกิดความผิดพลาดในการรับประทานอาหาร หลายปีละนะครับ อะไรๆก็หมูกรอบ นะ หมูกรอบน้ำบะหมี่ แห้งหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ แต่สมัยก่อนเป็นข้าวหมูแดงแล้วก็แต่เขาใส่หมูกรอบมา2 ชิ้น เราไม่พอใจหมูแดงไม่เอาเอาแต่หมูกรอบ กะเพรา ไข่ดาวหมูกรอบ ก็หมูกรอบหมดแล้วครับ จนวันหนึ่งแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกนี่ประสบการณ์เรารู้แหละอันจุกที่คอหอยด้วยนะ เราไปหาหมอ เราก็คิดว่าหมอจะรักษาให้แต่ว่า คุณเคยกันก็บอกรออาจารย์มาทำดีกว่าเนาะ ก็ให้ยาไปบรรเทาที่บ้านอยู่สัก 5-6 วัน อาจารย์กลับมาจากเมืองนอกก็กลับไป หา ท่านก็ดีเขาก็ทำบอลลูนให้แล้วก็ ใส่ลวดให้เส้นเขาบอกว่า แปลกนะ คือแปลกยังไงรู้ไหม เหมือนกับสมองเหมือนกับหัวใจผมอะ มันช่วยตัวเองอยู่ <coughs> คือมันสร้างเส้น บายพาสเอง 2-3 เส้นเป็นแขนงเล็กๆมาช่วยให้ อาจจะอาการน่าจะรุนแรงแต่มันไม่รุนแรง ก็เลยไง ท่านก็ให้ยามา <coughs> พอยาเป๊ะเลยนะครับ ก็เป็น ยาลดไขมันในเส้นเลือด 1นะครับ ยาป้องกันการจับตัวของลิ่มเลือด 2แต่ทีนี้ ก็ตามทฤษฎีเลยไปอ่านในหนังสือก็อย่างนี้ครับยาละลายลิ่มเลือด1เกาะ1ตัวแอสไพริน1ตัว นะครับ ยาลดความดันไม่ลดเพราะวัดแล้วความดันพอไปได้ ก็อยู่กับอาจารย์มา2 ปี มีวันหนึ่งแน่นหน้าอกมากกว่าเดิมก็จะไปหาแหละ เพราะว่าระหว่างทางเจ็บเยอะเว้ย ก็เลี้ยวเข้าโรงพยาบาล ที่ใกล้ๆเลี้ยว เพราะว่าโรงพยาบาลนั้นเขา เห็นว่าเรามีประกันตัวประกันตนอยู่ ที่โรงพยาบาลอีกโรงหนึ่งเขาก็ติดต่อให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ทางโน้นก็ส่งรถพยาบาล มารับแล้วก็ส่งเข้าไป ทำบอลลูนเลย <laughs> ผล เขาบอกว่ามันตันอยู่ที่เก่าที่ไอ้เส้นเลือดเดิมอ่ะ ก็เลยทำครอบไว้ชั้น ไอ้ตรงนั้นก็เลยว่าโอ้ ต้องช่วยตัวเองมั่งหรือวะ นะ ผมก็รับประทานมังสวิรัติ <coughs> ไอ้ที่ เคยดูว่ามัน ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ ไม่ยกเว้นนะครับ พวก เนื้อสัตว์เลิก ก็กินแต่เฉพาะ อาหารทะเล แต่ความจริง อาหารทะเล เว้นแบบเข้าข้างตัวเอง ก็ยังกินกุ้ง กินปลาหมึก กินหอย ซึ่งในนัยยะของพวกนี้ครับเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ก็ มาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ปรากฏว่า อาการมันไม่ค่อยเข้าท่าละ ก็คือ ความดันโลหิตมันสูงขึ้น สูงขึ้น ขณะที่เรากินยาอยู่ อาจารย์หมอก็บอกว่าช่วยออกกำลังกายหน่อย นะครับก็คือน้ำหนักตัวที่มันขึ้นมาจาก 83 อะ วันที่ไปหาหมอวันนั้นมันขึ้นไป91สูงมาก บอกว่า ลดน้ำหนัก ต้องลดน้ำหนักเพื่อจะได้ไม่เพิ่มขนาดยา ลดความดัน ทีนี้ผมก็ต้องมาลด พวก กุ้งอะไรต่ออะไรก็เลิกทีนี้เลิกจริงๆแล้วก็เหลือแต่ปลาอย่างเดียว นะครับ เริ่มละเดือนหนึ่งละ <coughs> น้ำหนักตัวก็จากเท่าไหร่ 91 ตอนนี้มันก็ออกมาให้ดูน่ารักน่ารักหน่อย 88.5 นะครับ แล้วก็เพิ่มเดินออกกำลังกายเป็นเช้าเย็น เช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมง คือ ออกเป็น1 ชั่วโมงน่าจะดีแต่ว่ามันไม่ได้ ผมว่านะผมเสี่ยงภัยกับไอ้เจ้าลวดในหัวใจผมไม่ค่อยดีแล้วก็แบ่งเป็น ครึ่งครึ่ง ก็ทั้งสองครึ่งก็ เหงื่อจะออกประมาณ นาทีที่10 11นะครับ ก็นี่ฮะเป็นการเริ่มต้นเล่าให้ฟัง ที่เมื่อกี้นี้เล่าจะเล่าบอกว่า ตอนมาเปลี่ยน ตอนครึ่งทางนะปรากฏว่ายาที่ทาง โรงพยาบาลที่สองเขาจ่ายมา มันมาสูตรเดิมเก่าสมัยก่อนเลยนะครับ ก็คือ ให้แอสไพรินและยาละลายลิ่มเลือด แล้วก็ให้ยารักษาป้องกัน กระเพาะอาหารเป็นแผล นะ มันชื่อ <coughs> เดี๋ยวนึกไม่ทัน เป็นยาที่ เรียกว่าหมอไทยใช้เลยนะโอมิปราโซล มันดีมาก แต่เมื่อ 20 ปีที่แล้วมันดีมาก เมื่อถึงตรงนี้นะครับหมอหัวใจทั้งหมดแล้วก็ห้ามกินหมดเลย เพราะเขาพบว่ากินนานๆแล้วมันมีพิษต่อไต โอมิปราโซล ช่วงหนึ่งประเทศไทยในโฆษณาทางทีวีได้เลยนะแต่หลังๆนี่ไม่ค่อยเห็น โอมิปราโซล แล้วเสร็จแล้ว พอถึงตรงนี้ผมบอกเฮ้ยบอกมันก็จะปรึกษาหมอว่าผมเป็นเภสัชกรนะ ไอ้เนี่ยเขาไม่กินชนกันหรอก นะ เขาบอกว่าแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณ ก็ครับ ผมก็เอาโอมิปราโซลออกนะ แต่แล้ว ทีนี้ปรากฏว่าความดันโลหิตมันเริ่มไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ ท่านก็ให้ยาความดันโลหิตมาตัวหนึ่ง นะครับ ก็เป็นทรงนิยมของประเทศไทยแหละ ยาความดันโลหิตตรงนี้เขาเรียกว่า calcium blocker มันดีมากเลยครับอาการข้างเคียงมีอันเดียว คือมันอาจจะมีมือบวมเท้าบวมได้ คืออาการข้างเคียง แต่มีเรื่องหนึ่งซึ่ง หมอก็คงไม่ได้เอะใจ แต่ถ้าหมอมาในอเมริกาเขาเตือนกันหมด ว่าไอ้นี่ถ้าไปชนกับยาลดไขมันในเส้นเลือดแล้ว มันมีผล ทำให้ ผลเสียของยานะมันแรงขึ้น คือยาลดไขมันในเส้นเลือดเนี่ย กำหนด ไม่ควรรับประทานเกิน 40 มิลลิกรัม คือเม็ดหนึ่งนะ แต่ถ้ากินกับยาความดันตัวนี้เมื่อไหร่ เจ้า 40 มิลลิกรัมกินลงไปเนี่ย มันประหนึ่งเป็น 80 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้กินยาลดไขมันตัวนี้แล้วได้รับยาลดความดันอย่างนี้ อันตรายจาก ฤทธิ์ของยาลดไขมันมันเพิ่ม มันจะเกิดทำให้การสลายตัวของไต เกิดการสลายตัวของกล้ามเนื้อได้ นะ อันนี้ผมลดเองเลย เพราะว่าชีวิตของเราล่ะ คือเขาทดลองละว่าถ้าจะกินอย่างนี้นะครับ จะกินยาลดไขมันให้ลดลงครึ่งหนึ่ง คือเหลือ 20 มิลลิกรัม กับยาลดความดันตัวเนี้ย มันก็จะกลายเป็น 40 มิลลิกรัม ถ้าอย่างนี้ก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องขัดแย้งกับหมอหมอเขาให้มาแล้วก็ว่ากันไป แต่ทีนี้อันนี้ครับที่ผมบอก การจ่ายยาของหมอมันจึงจะต้องผ่าน drug consultant เภสัชกรคอยกรองให้ คอยบอกหมอว่าหมอครับ <laughs> ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะหมอยังจะยืนยันจ่ายไหม นะ แต่ก็อาจจะวุ่นวายกันหน่อยนะ ก็ขนาดผมเป็นคนไข้อะ เขาเคยบอกแล้วเรื่อง เจ้าโอมิปาโซนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็เอาแล้วกันไป หลังจากนั้นก็มี หมอก็เปลี่ยนคนโรงพยาบาลเปลี่ยนคนก็มีหมอใหม่มา ก็เขาเห็นนะ หมอนี่เขาลดเองเลยครับ เขาไม่ลดยาลดความดันลดไขมัน เขาเปลี่ยนยา ลดความดันแล้วก็เพราะว่า มันเริ่มมีเท้าบวมด้วยมือบวมด้วยแล้วเปลี่ยนยา พอเปลี่ยนยาเจ้ายาลดไขมันก็40มิลลิกรัมก็โอเคละ แล้วยา ลดความดันก็เปลี่ยนเป็นอีกชุดอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็รู้กันแหละว่าเจ้าตัวนี้มันก็ ออกฤทธิ์ ดีอยู่ คือไม่ขาบวมมือบวมไม่พอ ไม่ต้องแต่ขนาดยาเพิ่ม นะ ก็ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ มาถึงวันนี้อยู่ๆความดันมันขึ้น ก็เห็นชัดละจากน้ำหนักตัวที่มันขึ้น ก็ตอนนี้ก็ความดันต้อง จะ หลังจาก เป็นมังสวิรัติ 100% ไม่ 100% กุ้งหอยปูไม่เอา ก็กินปลาได้อย่างเดียวก็ มาวันนี้ มันก็ลงมาเหลืออยู่ที่ 80 80 88 88.5 จาก 91 ก็ดูดีนะครับ ความดันก็ลงมาอยู่ที่139 139ตัวล่างก็75ก็เรียกว่าอยู่ในลักษณะควบคุมได้ ก็พอควรนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่า ถ้าท่านปรึกษายากับเภสัชกร ผลเสียจาก เรื่องนี้ก็จะไม่เกิด นะครับ อย่าลืมนะ ไปคุยกับหมอเรื่องพวกนี้หมอเขาโกรธเอานะ คือ ไม่มีใครเก่งเขาในโลกนี้ เกี่ยวกับชีวิตของคนนี่เขาเก่งมากเรื่องยาพวกนี้เขาเก่งมาก เวลาจะปรึกษายาต้องพูดกันเบาๆพูดกันดีๆเดี๋ยวก็ตกใจ <laughs> ก็เอา ก็รับปรึกษากันนะส่งยามาแล้วก็บอกให้ว่าเนี่ยอาการข้างเคียงเป็นอย่างนี้มันชนกันตัวนี้ไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วก็ว่ากัน ก็วันเภสัชกรโลกกับวันเภสัชกรก็เขาก็คุยกันเรื่องนี้ครับ อาจารย์ก็บอกว่าเภสัชกรถ้าไม่รู้ฟาร์มาโคมันไปไม่ได้ แต่ถ้าว่าป่วยเองแล้วยังไม่รู้จักยาเองแล้วไม่คุยกับหมอเองนี่มา มันชีวิตที่น่าสงสารนะ ครับ พักสักครู่หนึ่งครับ